นอกจากสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายจุดนับตั้งแต่ปฏิบัติการ 1027 เป็นต้นมา เมียนมาก็ยังเผชิญแรงกดดันจากจีนให้กวาดล้างทุนจีนสีเทาตามพื้นที่ตามแนวชายแดนด้วยนะครับที่ถูกระบุว่ามีกองกำลังชาติพันธุ์คอยให้การสนับสนุน ล่าสุดกองกำลัง BGF ออกมาปฏิเสธไม่มีความเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาในพื้นที่ คุณนริศรา คินิมานติดตามเรื่องนี้
ကျွန်တော်တို့ ဒီတလောလူပြောများနေတဲ့ ကျွန်တော်ကျားဖြန့်ကိစ္စပေါ့။
มีคนจีนและชาวต่างชาติเดินทางออกจากชเวโกโกทุกวันหลังเราร่วมกับจีนเพื่อกวาดล้าง
ကျွန်တော်တို့နေရာ ကဒါ နောက်ဆုံးမှ ပေါ်ပေါက် လာတဲ့အရာ
นี่คือคำให้สัมภาษณ์จากพันตรีนายมอซอโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF บอกกับผู้สื่อข่าว Radio Free Asia
ခွာတဲ့လူရှိတယ်။ နောက်ပြီးတော့ သူတို့က ဘယ်လိုပြောမလဲ အခွင့် လမ်းကြောင်း လာ တဲ့လူကတော့ ဖြည်းဖြည်း ပြန် ထွက်နေ တာပေါ့နော်။
พันตรีนายมอซอยังอ้างว่าก่อนหน้าไม่ทราบมาก่อนว่าในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่กองกำลังของตัวเองดูแลจะถูกใช้เป็นแหล่งหลอกลวงอาชญากรรมทางออนไลน์เขารู้เพียงว่าหลังการเข้ามาลงทุนประชาชนจะมีงานทำปากท้องจะดีขึ้น
ဒီ ပြီးတာနဲ့ ဒီနေရာ ထွက်ခွာ ရမယ်။
ส่วนที่ให้เวลา 6 เดือนเพราะบริษัทที่มาลงทุนมีของใช้ต่างๆหากให้ออกทันทีจะลำบากเพราะมีชาวต่างชาติในนี้อาศัยอยู่กว่าหมื่นคน ผู้ค้าบริการทางเพศมาจากประเทศจีนเวียดนามและไทย แต่ยาเสพติดผลิตในเมียนมา ทั้งสองมีจำหน่ายอย่างเปิดเผยในห้องที่เรียกว่าสวัสดีในอาคารที่อยู่ในชเวโกโก รายงานพิเศษในอิรวดีล่าสุดที่ตีแผ่ชเวโกโกชิ้นนี้นอกจากย้ำถึงพฤติการที่มุ่งเป้าไปที่เหยื่อทั่วโลกและกำลังหันไปหาตลาดอเมริกาตามรายงานล่าสุดของสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกา ยังระบุชัดเจนว่า BGF ให้การรักษาความปลอดภัยภายในและภายนอกของชเวโกโก มีจุดตรวจ 5 จุดและกำลังสร้างเพิ่มอีก 2 จุด การรักษาความปลอดภัยมีขึ้นอย่างเข้มงวด นอกจาก BGF แล้วก็ยังมีกองทัพรัฐบาลทหารในพื้นที่ ชายแดนเมียวดีไม่ได้มีเพียงแค่ชเวโกโกแล้วก็ KK Park เท่านั้นนะคะยังมีเขตเศรษฐกิจพิเศษอื่นๆที่ให้กลุ่มทุนจีนสีเทาเข้ามาลงทุนแต่ก็กำลังถูกตรวจสอบอย่างละเอียดอย่างเช่นเมืองใหม่หวันหยาเป็นต้นค่ะ การหลอกลวงในพื้นที่ริมแม่น้ำเมยอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนมากนักนะคะแต่ก็มีเพียงคำให้การของคนที่รอดชีวิตรวมถึงคนที่เคยทำงานในนั้นที่ยืนยันว่ามีอยู่จริงแล้วก็กระจายตามจุดต่างๆหลายจุดด้วยกันค่ะ พื้นที่ดงเหมยเป็นอีกจุดที่ถูกระบุว่ากลุ่มทุนที่ย้ายมาจากสีหนุวิลซึ่งก็คือกลุ่มเดียวกับ KK Park ที่มีนายหวันคอกคอยจากตงเหมยกรุ๊ปที่ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐเข้ามาลงทุน ซึ่งพื้นที่นี้ก็ถูกระบุว่ามีผู้ดูแลคือพันตรีโมตงจาก BGF เช่นกัน การกระจายตัวมากขึ้นของอาชญากรรมออนไลน์ชายแดนเมียนมาเริ่มถูกกดดันจากรัฐบาลปักกิ่ง ปรากฏการณ์จากนี้ที่ต้องจับตาคือการหาพื้นที่ลงทุนใหม่ของกลุ่มทุนจีนสีเทา
เนาะกรณีที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เมียวดี ซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งการแตกอีกรอบ ทีนี้ถามว่าแตกแล้วจะไปไหน ก็พูดยากเพราะว่าถ้าแตกแล้วยังหนีอยู่ในพม่า เช่นหนีไปย่างกุ้งหนีไปไหนในพม่า ก็ไม่ง่าย ทีนี้ถามว่ามันจะหนีไปไหนได้ที่ไม่มีอิทธิพลจีนเข้าถึง
หลังการปราบปรามในเมียนมาอย่างหนักตั้งแต่เล้าก่าย เมืองแพรก เมืองลา ท่าขี้เหล็ก ไล่มาที่เมียวดี ถูกวิเคราะห์ว่าอาจทำให้เห็นการปรับตัวของทุนจีนสีเทา ขนาดของกลุ่มอาจเล็กลง และกระจายพื้นที่ต่างๆเหมือนแบบกองทัพมด มีรายงานว่าไทยอาจเป็นพื้นที่การลงทุนแห่งใหม่ โดยการเช่าห้องแถวและทำเป็นกลุ่มเล็ก เหมือนในอดีตในยุคเริ่มต้นของ call center ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน